สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในป่าเช่นเคยนะครับผมจะมาคุยกับตำนานคนเลี้ยงวัวอีกท่านหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับคุณตาหน่อยครับผม คุณตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
สมชายหมายดีครับ
คุณตาสมชาย แถวนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับตา
บ้านคลอง
บ้านคลองเนาะ คุณตาเลี้ยงวัวมานานยัง
20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้โห ผมถามหน่อยแถวนี้เมื่อก่อนเป็นแบบนี้ไหม
ไม่แต่ก่อนเป็นป่าสงวน
แถวนี้เมื่อก่อนเป็นป่าสงวน
นั่นแหละเลี้ยงในป่าสงวนนี่แหละเวลาเขาหว่านข้าวเสร็จตาก็เข้าป่าเลี้ยงในป่า
ครับ คนป่าคนดอย
อยู่แต่ในป่าแหละเวลาเขาหว่านข้าวเสร็จมันทำอย่างอื่นมันก็ทำก่อสร้างทำอะไรเวลานั้นมันเหนื่อยแล้วก็มาอยู่บ้านเราดีกว่าเลี้ยงวัวไป
<laughs> คือทำมาหมดแล้วใช่ไหม
ทำมาหมดแล้ว
เมื่อก่อนคุณตาทำอาชีพก่อสร้าง
ก่อสร้าง
แล้วมาหยุดเริ่มเลี้ยงวัวตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปี
เดี๋ยวนี้ตาก็60 กว่าแล้ว
ครับผม รับสูงอายุแล้ว
รับสูงอายุแล้ว
<laughs> ครับตอนนี้วัวคุณตากี่ตัวครับ
11 ตัว
11 ตัว คุณตาได้วัวเริ่มต้นจากไหนครับ
ของไอ้ พ่อเอามอบให้มาสมบัติติดทอดมา
ครับผม
ก็เลี้ยงมาซื้อมั่ง
ตอนแรกได้มากี่ตัวครับ
ตอนแรก3 ตัว
ตอนแรกได้3 ตัว
ก็เลี้ยงไปมันก็ออกลูกออกหลานมา
ครับผม
ถ้าเยอะเกินกำลังเราก็ขายไป
ครับ
เลี้ยงวัวไม่ใช่ง่ายเลี้ยงวัวธรรมชาติอย่างนี้แหละ
ผมได้ยินว่าคุณตานี่หงุดหงิดทุกครั้งเวลาวัวผอมใช่ไหม
ใช่
เพราะอะไรครับตาครับ
เอาวัวผอมมันต้องเราต้อง เวลาเข้า กลางคืนนี้ยุงมันกัด
ครับผม
เราก็ต้องซื้อผ้ามาล้อมให้มัน
ครับ
น้ำใยขาดน้ำไม่กินแช่ไอ้ตักใส่ ถังสีใส่อะไรก็ได้ไว้ในคอกประจำเลย
ครับผม
ให้มันกินตลอด
เห็นวัวผอมนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้หรอกวัวผอมสงสารมัน
สงสารเลยโอ้โหแปลว่าเป็นคนที่รักวัวจริงๆครับผม
เลี้ยงวัวต้องรักมันแล้วเนาะให้กินให้อิ่มๆกลางวันก็ให้กินหญ้ากลางคืนไปก็เอาฟางใส่ให้มันกินก็ไม่มีอะไรใส่ก็ใส่ซื้อกากน้ำตาลมาก็ได้ใส่เกลือแล้ว
ครับ
ใส่น้ำละลายแล้วใส่ กับฟางรสฟางให้มันอ่อนให้มันกินกลางคืน
ครับ อันนี้คือวิธีแถวบ้านเนาะ
นี่วิธีแถวบ้านเรา
ครับผม
เลี้ยงด้วยหัวอาหารเลี้ยงอะไรมันยากทุนมันเยอะ
ผมสังเกตดูว่าวัวนี่ท้องป่องกันแล้วนะครับผมน่าจะอิ่มกันแล้วแหละ
อิ่มแล้ว
ครับผม ปล่อยวัวตั้งแต่กี่โมงครับตา
ปล่อย3 โมงเช้า
ปล่อยตั้งแต่3 โมงเช้า
เข้า5 โมงเย็น
ครับผม แบบนี้ทุกวันเลย
แบบนี้ทุกวันเลย
ไม่มีวันหยุด
ไม่หยุดไม่ได้หยุดมันก็อด
แล้วครอบครัวอยู่ไหนครับ
ครอบครัวอยู่ในบ้านนั่นแหละ
อ๋อ
ลูกหลานก็ไปทำงานหมดอยู่2 คนกับยาย
ครับยายก็อยู่บ้านเนาะ
ยายก็อยู่บ้านตาก็เลี้ยงวัว
นี่
ตามธรรมชาติของเราไป
ครับผมคุณตาคิดว่าจะเลี้ยงวัวอีกกี่ปีครับเนี่ย
จนกว่าจะไปไม่รอดนั่นแหละ
โอ้โห
ประมาณ70 ปีแล้วมั้งไปไม่ไหว
ครับผมจะเอาให้ถึงนั่นเลยใช่ไหม
เอาถึงนั่นแหละ
ครับผม
เลี้ยงมันไป
คุณตาเห็นเขาเลี้ยงวัวมือใหม่ๆเป็นไงครับช่วงนี้
โอ้ยเลี้ยงวัวมือใหม่ๆเด็กมือใหม่ๆเลี้ยงวัวนี่ไม่ไหวหรอก
ครับผม
มันเลี้ยงแล้วใส่หัวอาหารใส่อะไรกินไม่รู้
ครับ
เวลาไม่มีเงินซื้อหัวอาหารกินวัวก็ผอมลงผอมลง
อันนี้คืออยู่ที่ความสะดวกของเขาเนาะครับผม
ความสะดวกของเขาแต่วัวมันไม่อ้วน
ครับ การเลี้ยงวัวของเราเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติ
ได้ผลผลิตทุกปี
ทุกปี
ครับผมคุณตาขายวัวต่อปีประมาณกี่ตัวครับ
2 ปีต่อ4 ตัว
2 ปีต่อ 4ตัวแปลว่าปีละ2ตัว
2 ปี ปีละ2 ตัวแต่ปีหนึ่งมันไม่ได้ราคาไงต้อง2 ปีขายทีหนึ่ง
รอให้โตก่อน
รอให้มันโตก่อน
ครับผม อยากได้คำแนะนำจากคุณตาหน่อยว่าการที่จะมาเลี้ยงวัวแบบคุณตาเนี่ย ต้องเตรียมใจยังไงบ้าง
ไม่ต้องเตรียมใจอะไรแต่ต้องอดทนหน่อยเพราะเวลากลางคืนเวลา หน้าฝนอย่างนี้มันต้องเข้าป่ามันต้องเปียกฝนมั่งต้องทนหน่อย
ครับผม
ไม่งั้นไม่ได้ต้องลุยน้ำยุงกัดต้องทนเอาหน่อย ไม่งั้นวัวเราไม่อ้วนหรอกผอม
ครับ
ต้องอดทนไว้พวกเลี้ยงสัตว์มันต้องอดทน
เลี้ยงวัวสมัยก่อนกับสมัยนี้เหมือนกันไหมตา
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกัน สมัยก่อนเลี้ยงอย่างนี้แหละปล่อยธรรมชาติเนี่ยเด็กสมัยใหม่เลี้ยงวัวไม่ค่อยปล่อยกันผูกกัน
ครับผม
ผูกกันแล้วก็กลางคืนก็ใส่หัวอาหารใส่หญ้าอะไรให้กินไม่รู้ พวกกากข้าวโพด
ครับผม
จริงมันก็ดีแต่มันลงทุนเยอะ
เป็นการลงทุน
นี่แหละปล่อยมันกินธรรมชาตินี่แหละมันกินของมันไปอิ่มเดี๋ยวมันก็
มีความสุขยังไงบ้างครับคุณตาเลี้ยงวัว
โอ้มีความสุขอยู่คนเดียวอย่างนี้แหละ มีความสุข
ชีวิตสันโดษ
นี่วิสันโดษ
เคยนั่งแล้วคิดถึงยายบ้างไหม
แต่ มีมั่ง
<laughs> มีมั่งเลยใช่ไหมคุยตรงๆว่าคุณตาผมก็เลี้ยงวัวแบบนี้แหละครับผมและส่วนใหญ่อยู่กับวัวประมาณ
ธรรมดา
90% เลย ใช่ไหมตา
ใช่ใช่ใช่
อยู่กับแฟนอยู่กับครอบครัวแค่ประมาณ 10% เท่านั้น
แค่กลางคืนแค่นั้นแหละกลางวันเราออกแล้ว
นี่ แรกๆมีการเลี้ยงแล้วกลับไปหายายบ้างไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีอย่างนี้อะไรอยู่อย่างนี้แหละ
<laughs> ครับผมแน่นอนจริงๆนี่ 90% อยู่กับวัวโอ้โห ชีวิตครอบครัว ติดโทรศัพท์ติดอะไรมาไหมตา
ติด
อ๋อ
โทรศัพท์ติดมา
เผื่อโทรหายายหาอะไรได้เนาะ
เพื่อโทรหายายถ้าวัวหายอะไรก็จะโทรหายายให้คนมาช่วยหา
มีวัวหายบ้างไหมครับตา
มีก็ของข้าวปลามี
ครับผม
มันตื่นอะไรมันไม่รู้มันวิ่ง
อยู่ดีก็หนีพุดไปเลย
ขึ้นไปเลยตามไม่ทันก็ต้องโทรหายายให้เขามาช่วยหา
อ๋อสถานการณ์แบบนี้ก็มีคือไล่ไปอยู่ดีๆเขาก็ตื่นได้ไม่รู้
เดี๋ยวตื่นงูตื่นอะไรก็ไม่รู้มัน
ครับผม
ก็หนีไป
ปัญหาในการเลี้ยงวัวแบบนี้มีอะไรบ้างครับตา
ธรรมดาไม่มีอะไรแต่ถ้าฝนตกหนักๆน้ำท่วมมันเนี่ยหญ้าไม่ค่อยมีให้มันกินแค่นั้นแหละ
ครับผม แล้วตอนปีที่น้ำท่วมนะมีปัญหาไหมตอนนั้น
มีปัญหานี่แหละหญ้ามันไม่ค่อยมีมันกินแต่ใบไม้ใบอะไรไปหญ้ามันน้ำท่วมหมด
แถวนี้น้ำเยอะขนาดไหนครับตา
น้ำก็เกือบเต็มคะนานี่แหละ
โอ้โห
ไม่มี
แปลว่าน้ำทางป่านั้นก็เต็มเหมือนกัน
เต็มเหมือนกันนี่เข้าหัวเข่านี่แหละ
เข้าหัวเขาเลย
เข้าหัวเข่าเลยตามป่ามัน วัวก็กินใบไม้ไป
ครับผม เสบียงมีอะไรบ้างครับตาเอามาเนี่ย
เสบียงเอามาก็มีน้ำกิน
ครับ
แล้วก็ข้าวกินกลางวัน
ครับ
แล้วก็ยางกันฝน
อันนี้ยายทำกับข้าวมาให้ไหม
ไม่ใช่นายทำกับข้าวมาให้
นี่แน่นอนจริง <laughs> ครับ
ยางกันฝน นี่ถ้าอยากมีอารมณ์หน่อยก็เอาวิทยุทรานซิสเตอร์มาฟังด้วยแก้เหงา
นี่ ผมกำลังจะถามเรื่องวิทยุอยู่เลย
เอามาฟังทุกวันเวลาเข้าป่า
ครับผมส่วนมากฟังเพลงของใครครับตา
โอ้ยเพลงเก่าๆ
เพลงเก่าๆ
ของสุรพลของไวพจน์งั้นชายมือสิงงั้นเพลงเก่าๆ
นี่นักร้องที่ชอบพอบอกชื่อได้ไหม
อ๋อบอกได้
คนไหนครับ
ชายเมืองสิงห์
นี่ชายเมืองสิงห์ เปิดไปก็อินของเราไปเนาะอยู่ในทุ่งนาเนาะ
เปิดไปแล้วก็ไปเราอยู่กันในป่าแล้วก็ฟังไปเพลินๆ
ครับผม ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขเนาะตาเนาะ
มีความสุขมีความสุข
ไม่วุ่นวายเนาะ
ไม่วุ่นวายกับใคร
ครับผม
กลางคืนเข้าบ้านไปก็กินข้าวกินปลาเสร็จก็นอน
ครับ
พักผ่อน
ผมขอถามแบบนี้ครับตาทุกวันนี้เคยเข้าหมู่บ้านไหมไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรเองอ่ะ
ซื้อกับข้าวยายเป็นคนจัดการ
นี่
ตาไม่เกี่ยวไอ้นั่นเรื่องกับข้าว
ส่วนใหญ่อยู่แต่ในป่า
อยู่แต่ในป่าอย่างนี้แหละ
คนป่าคนดอยอย่างเดียว
อย่างเดียว
<laughs> นี่จริงๆเลยสุดยอดเลย
คนที่คิดจะเลี้ยงวัวถ้าจะเลี้ยงมันจริงๆต้อง มันดูแลเอาใจใส่
ครับผม
วัวน่ะต้องมันดูแลมันเอาใจใส่มัน
ครับ
ให้น้ำมันเป็นเวลาบางคน ให้หนึ่งให้น้ำเวลาเดียววันหนึ่งให้ตอนเย็นเลยอันนั้นไม่ได้วัวมันก็หิวเหมือนกันตอนกลางวัน
ครับ วัวก็รู้จักหิวเหมือนกัน
ให้มันกินวันละ2 เวลาแล้วกลางคืนก็ตักน้ำใส่คอกไว้ให้มันกินเผื่อกลางคืนมันกินฟางกินอะไรแล้วมันหิวมันได้กิน
ครับ ครับ
นี่ระเบียบการเลี้ยงวัว
เห็นเขาบอกว่าวัวปล่อยทุ่งนี่ ถ้าปล่อยแล้วไม่ได้ให้กินน้ำเลยมันจะผอมจริงไหมตา
มันจะผอมจริงๆ
ครับ
จริงๆมีพวกยุงพวกแมลงอะไรมากัดมัน
ครับ
ไปทิ้งคอกเราก็เอาพวก โซดาแกมอะไรก็ได้
ครับผม
ยิงมันให้กันมัน
มีสูตรยาโบราณไหมตา
ยาโบราณไม่มียาโบราณแต่ก่อนเขามีว่าไอเอาอะไรยอดสะเดามาหมักแล้วก็ฉีด
ครับผม
พ่นให้มันพวกแมลงอย่าให้มันตอม
ใช้ดีไหม
ก็พอใช้ได้แต่ทุกวันนี้ยาสมัยใหม่มันเยอะ
ครับผม ครับผม
ก็เลยเอายาสมัยใหม่พวกโซดาแกมพวกอะไรมาฉีดไปให้มัน
มันง่ายกว่าไม่ต้องเตรียมการ
ไม่ง่ายกว่า
<laughs> แล้วคุณตาเลี้ยงวัวมาในป่าเนี่ยคุณตาตามวัคซีนทำอะไรไหม
ฉีดเหมือนกันวัคซีนฉีดเหมือนกัน
ครับผม
ฉีดวัคซีนไอ้เวลาเขามาฉีดก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรค
ผมสังเกตดูว่าวัวตายอยู่ในป่าแต่ว่าไม่ตื่นผมเลย
มันชินแล้ว
ครับผม
ฉีดวัคซีนเวลาปีหนึ่งนี่ก็ถ่ายพยาธิ
ครับ
แล้วก็ฉีดบำรุงปีละ2
ครับผม
ครั้ง
นี่
6 เดือนครั้งหนึ่ง6 เดือนครั้งหนึ่งถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดบำรุง
โอ้
อย่างนั้นแหละ
ทำระบบฟาร์มเลยนะเนี่ย
ฉีดบำรุงถ่ายพยาธิให้มัน
แน่นอนจริงๆคุณตา นี่
ไม่งั้นมันไม่อ้วนหรอก
อันนี้อะไรครับตานี่นาฬิกายืมเพื่อนมาไหม
นาฬิกาของตาเอง
โอเคไม่ได้ยืมเพื่อนมาชีวิตสมัยหนุ่มๆทำอะไรมาครับตา
โอ้สมัยหนุ่มๆทำได้สมัยหนุ่มๆก็ทำแต่งานแหละงานโรงงานงานก่อสร้างอย่างเดียวก่อสร้างเป็นหลัก
ครับผมไปทำอยู่ในกรุงเทพบ่
กรุงเทพ
อืม ทำไมคนสมัยก่อนต้องวิ่งเข้ากรุงเทพครับ
สมัยก่อนบ้านเรามันหางานยาก
อ๋อ
แถวเมืองเราไม่ค่อยมีงาน
มันยังไม่เจริญเนาะ
ยังไม่เจริญ
ครับผม ก็ต้องวิ่งไปหางานที่กรุงเทพทำ
งานที่กรุงเทพค่าแรงมันก็ดีหน่อยแถวบ้านเราสมัยก่อน อะไรพวกตาทำวันละ7 บาท
โอ้โห
วันละ7 บาทสมัยไฟไหม้ไอ้ตลาด สุรินทร์
ครับ
แถวเวียงลงแถวอะไรวันละ7
วันละ7 บาท
บาทแค่นั้นเอง
โห แล้วไปอยู่กรุงเทพในวันเท่าไหร่ครับตา
กรุงเทพไปครั้งแรกก็วันละ40-50 บาทมันก็ยังดีกว่าเยอะ
ตอนนั้นถือว่าเยอะเลยไหม
เยอะเยอะ
1,500 บาทนี่อยู่ได้ทั้งเดือนไหม
ทั้งเดือนทั้งเดือน 1,500 บาทอยู่ได้ทั้งเดือน
นี่ จริงๆสุดยอด
เดือนหนึ่งไม่หมดด้วยแหละ
ไม่หมดด้วย โอ้โห
สมัยทุกวันนี้วันละ100เดือนละ 3,000 จะไม่พอใช้อยู่กรุงเทพทำงานก่อสร้างไม่ได้เช่าห้อง
อ๋ออยู่แคมป์ใช่ไหม
อยู่ฟรีอยู่แคมป์
อืมส่วนใหญ่อยู่แคมป์นะครับผม
ค่าน้ำค่าไฟฟรีแต่เสียแต่ค่ากับข้าวอย่างเดียว
เฮ้ค่าไฟฟรี
นะ
น้ำเนื้อไปเซ็นเอา
น้ำกินน้ำกินก็ต้องซื้อเอา
<laughs> ครับผม
แต่น้ำใช้ใช้น้ำประปาบริษัทนั่นแหละ
ที่ผมพูดแบบนี้คือผมเข้าใจนะครับผมอาชีพคนทำก่อสร้างเพราะว่า พ่อผมเป็นคนรับเหมาก่อสร้างเหมือนกันนะครับ เลี้ยงสมัยก่อนเลี้ยงง่าย
สมัยก่อนเลี้ยงง่าย
ครับ สมัยนี้เลี้ยงยาก
ยามเยอะวัวมันไม่ค่อยเยอะสมัยนี้วัวก็เยอะ
ครับผม
ยาก็ไม่ค่อยมี บางคนก็ลงนาเขาไม่ได้ด้วยนะทุกวันเนี่ย
ครับ
เขาหวง
อยากให้ตาพูดให้เห็นภาพสักหน่อยว่าหญ้ามันเยอะขนาดไหนสมัยก่อน
สมัยก่อนเยอะจริงๆหญ้าในป่านี่ก็เยอะ
ครับ หญ้าแบบขึ้นเขียวขจีเลยใช่ไหม
มั น ค่อนอ่ะค่อนสมัยก่อนเนี่ยทุกวันนี้มันเหลือนิดเดียว
ครับ
สมัยก่อนหญ้าเยอะแถวนี้มีแต่ป่าหญ้าเต็มแถวนี้
แล้วคนเลี้ยงวัวเมื่อก่อนเยอะไหม
ไม่เยอะเลี้ยงวัวเมื่อก่อนไม่ค่อยมีไงสมัยนี้วัวเกือบทุกบ้านอ่ะ
อ๋อ ครับผม ครับเมื่อก่อนวัวมันยังไม่เป็นเงินใช่ไหม
วัวมันวัวปล่อยวัวธรรมชาติเข้ามาใครมีเท่าไหร่ 4-5 ตัวก็เลี้ยงแค่นั้นแหละ
ครับ
สมัยนี้ก็ซื้อมาเลี้ยงพวก ครู ปลดจากราชการก็มาซื้อวัวเลี้ยงพวกทำงานราชการ หมดอายุก็มาซื้อวัวเลี้ยงทีนี้มันเยอะ
นายห้อยในตำนานมีไหมตา
นายฮ้อยในตำนานว่าตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วนายฮ้อยในตำนาน
<laughs> เมื่อก่อนเขาหาซื้อวัวยังไงนายห้อยในตำนาน
นายฮ้อยในตำนานแต่ก่อนหาซื้อวัวเขาไม่เดินหาอย่างนี้หรอกเขามาดูในคอกเลย
ครับ ครับผม
ใครจะขายวัวเขามาดูในคอกเขาก็ซื้อในคอกไม่ทุกวันนี้พ่อค้าเห็นแล้วรู้ว่าเราขายวัวมาดูแล้ว
ตัวเท่าไหร่ครับตา
ไปนู่นตัวละ500 1,100 1,800อย่างเงี้ย
ครับผม
800อย่างเงี้ย
1,800นี่ตัวใหญ่ไหม
โอ้ 1,800นี่ตัวเบลอเลย ใส่เกวียนได้อะ
<laughs> ครับผม
สมัยก่อน
อยากย้อนเวลาไปซื้อวัวจังเลย
สมัยก่อนนี่ใส่เกวียนเนี่ยตัวละ5เอาตัวละ 1,800นี่โอ้ยังอ้วนเลย
<laughs> ครับผมอันนี้เชือกนี้ได้ใช้ไหมครับตาเนี่ยเอามาเนี่ย
เชือกนี้ผูกตอนเช้า
ครับ
ตอนเช้าผูกไว้ตอนบ่ายก็ปล่อยให้มันกิน
อ๋อ แบบนี้เลย
ผูกไว้ทั้งวันเลยไม่ได้หรอกผูกไว้ทั้งวันโอ้ยไม่ได้อิ่มมันอิ่มผอม
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผมมาแชร์ความรู้และประสบการณ์การเลี้ยงวัวนะครับผม
ครับผม ครับครับ
คุณตาคุยสนุกมากเลย
ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ